ดอกหอมเลยเฮาออกหลายเลยจ้ะ พอผัดได้คาบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวสิเก็บเข้าเมือผัดนำ หอมเลยพันธุ์นี้ออกดอกเด้อจ้ะ ซื้อเพิ่นมาปลูก ของเจ้าของขายเบิดจนบ่ยังแนวพี่น้อง <laughs> ขายม่วนหลายจ้ะ นี่ ตุ่มๆส่ำนี้พอดีผัดจ้ะ ยังอ่อนอยู่ เก็บไปผัดใส่ตับไก่ แซ่บจ้ะ นับดอกได้เด้ ซื้อนำตลาด โอ้ พ่อใหญ่ไส้แต่งตัวอีกแล้ว <laughs> อย่าฟ้าวติดเครื่อง ข้อยถ่ายคลิปอยู่ <laughs> แล้วสิตัดหญ้าแดดอ่อนๆนะจ๊ะ ช่วงแดดร้อนๆก็นอนเวนตั่วเนาะ ไผสิไปเฮ็ดพี่น้อง เกษตรกรรู้จักความแหน่ตั่ว อาชีพชาวสวน นอนเวนอยู่คนละแจ <laughs> นอนตื่นขึ้นมาก็จั่งมาเฮ็ดเวียกต่อ เฮ็ดสู้แดดหลายก็บ่ไหวจ้ะ แดดคักแรงเด้อ แดดร้อนช่วงนี้ ยามมื้อเช้าก็อากาศยังหนาวหนาวอยู่จ้ะ แต่ว่ากลางเว็นมา อู้ย แดดจัดคัก เอาวางไว้ก่อน ปลูกบ่ทันโดนเดะจ้ะนี่ พ่อใหญ่ไชเลาปลูกไว้ต้นพันธุ์มันน้อยน้อยฝอยฝอย เลาปรุงดินดี ปีนี้พักการปลูกผักก่อนจ้ะพี่น้อง อั่น ใช้ได้แต่มือซ้ายทางเดียว มือขวานี่มันปวดจ้ะ ก็เลยบ่เฮ็ด อดเฮ็ดก่อน พ่อใหญ่ไชเลาก็อยากปลูกเลาก็ปลูกไว้พอได้กินจ้ะ หลายคนถามมา อั่น บ่ได้ปลูกผักขายคือเก่าบ่เพิ่นว่า พักก่อนจ้ะ มันบ่ทนเที่ยวหาหมอพี่น้อง ปลายประสาทอักเสบ ถ้าเฮ็ดแล้วมันก็ปวด กลางคืนก็นอนบ่ได้ก็เลยอดเอา บ่เฮ็ด เอ้า ได้บ่หลายตัวนี้ แนมเบิ่งคือจั่งหลายหลายเติบ เอ้า ได้ส่ำนี้ก็เอา หมาขึ้นเหยียบล้มเลยจ้ะ ลำเพิ่นใหญ่ใหญ่ กำลังเริ่มตั้งตัวได้ กำลังแตกกอใหม่นี่จ้ะ คะน้าก็มีแนวมากวนแล้ว บ๊ง พริกก็พอตำแจ่วแล้วจ้ะ ตำแจ่วพริกสดนี่แซ่บ ใส่หอมหลายๆ ช่วงนี้หอมแดงถูก สามโลร้อย ตำแจ่วหอมแดง ตำแจ่วพริกขี้กาเพิ่นว่าล่ะพี่น้องนี่ อันนี้บักพริกเฮานี่ก็ น้ำน้ำตำบักหุ่ง เอามาสาดรวมกันไว้ นี่ละจ้ะ ฝั่งนี้ก็กำลังตั้งต้นได้คือกัน กำลังงาม ปลูกบักถั่วก็บ่เป็นจ้ะ มันกูด มันหนาวบางหันนี่ ร้อนกำลังยืดออกได้นี่ ให้เพิ่นขึ้นข้างเก่าเพิ่น บักม่วงดกดกดอกเด้อจ้ะ บ่แม่นหน่วย เห็นดอกที่แรก ฮึ ดอกดกคักสิไปขายให้ไผน้อว่าซั่น แต่ว่าฝนบ่ทันมาห้ำจักเทื่ออยู่ จักสิจับให้กินหน่วยหรือบ่นี่ นี่นี่เห็นอยู่ แซงละหน่วยน้อยๆย้านหล่นอยู่จ้ะ ตัวนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองจ้ะพี่น้อง สุกหวานแซ่บหอม ปลูก ผสมผสานกันไว้พอได้กิน พอได้แยง ข่าตัดลง พอได้กินหน่อเพิ่นใหม่จ้ะ มันรกนำล่ะ มันบ่งาม มัน ลำแก่มันแห้งมันเหี่ยวลง พ่อใหญ่ไชตัดหญ้าฟัง มหาชนกเฮาก็ ออกดอกแล้วจ้ะ แฮ่งเสียงดังแฮ่งสิย่างไปหาเลาเด้บาดนี้ <laughs> เฝ้าสวนอยู่นี่ล่ะ คน เฮ็ดสวนพี่น้อง อากาศร้อนร้อนนี่แฮ่งเป็นตาอยู่จ้า เย็นดี หนูก็มี นกก็มาอยู่ ปูปลาในร่องสวนเฮาบักหอยพอได้กินจ้ะ สร้างแหล่งอาหารไว้ ในครัวเรือนเราเองนี่ล่ะ ไคกว่าเฮ็ดนาอย่างเดียว บักพร้าวก็ได้ขาย กล้วยก็ได้ขาย หมากนี่แพงไว้ให้ผู้เฒ่าเคี้ยว เวลามี บุญมีงานจ้ะ บ่ได้ขายคือควรดอก เพราะว่า มันบ่หลาย เปิดน้ำหยดให้คือกันจ้ะ หมากเรา พออยู่พอกินพี่น้อง ไปเรื่อยเรื่อยจ้ะ ง่าแห้งแห้งเพิ่นก็เอาตัดลงไว้ในร่อง พ่อใหญ่ไชเลาเริ่มตัดหญ้าให้ก็ดูดีขึ้นมาแหน่ ใส่ปุ๋ยให้น้ำ ต้องดูแลเพิ่นนำจ้ะ ต้นนี้เป็นโรคนี่ เป็นใบ ก็บ่ได้ฉีดหวานฉีดยาดอกพี่น้อง ด้วงก็ยังเจาะอยู่คือเก่าอยู่ แต่ว่ามันสูงขึ้นเราก็ไปดูแลบ่ถึงดอก เราบ่ขึ้นเบิ่งดอกจ้ะ สำคัญคือช่วงต้นน้อยน้อยละด้วงแรดมาเจาะมันสิตายเลยต้นบักพร้าวเรา พอได้มีพื้นที่สีเขียวไว้ส้นร่ม โอเอซิสพี่น้อง ประจำเรือนประจำครอบครัว อยู่บ้านร้อนแรงจ้ะ ฮอดยามร้อนจักหน่อยนี่ โอ้ย มาอยู่สวนเราก็เย็น หมาก็มาอยากมาอยู่นำ จักหมาไผแหน่ล่ะ นี่ก็หมาหลงมาจ้ะ <laughs> บ่แม่นว่าแต่คนอยู่ม่วนเดะพี่น้อง หมาก็มาอยู่นำเลยล่ะตัวนี้ จักของไผบุนี่ เลี้ยงเอาตั้งแต่จ่อยจ่อยพู้นจนว่าอ้วนขึ้นแล้วจ้ะ นอนดีคัก เติง เมื่อยก็พัก เซาเมื่อยก็ลุกไปเฮ็ดเวียกต่อ บ่มีไผคุม เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยจ้ะ เวียกเรางานเราอยู่ในนี้ล่ะ รายได้ก็พอได้ใช้ตื่มกันกับเราหาเฮ็ดแนวอื่นนำจ้ะ ต้องเฮ็ดหลายหลายอย่าง ลำพังแต่สวนนี่บ่พอใช้ดอกพี่น้อง ต้องเฮ็ดหลายอย่างอีหลีจ้ะ จั่งสิพอใช้ เศรษฐกิจซุมื้อนี้ ตื่นขึ้นมาต้องใช้เงิน โลกขับเคลื่อนด้วยเงิน อยู่แบบพอเพียงก็ต้องใช้เงินตลอดจ้ะ ว่าต้องหาตื่ม หาบักพร้าวกินนำก่อน คอแห้งแห้งได้กินน้ำบักพร้าวนี่หวาน มีแรงจ้ะ อากาศเริ่มร้อนก็สิเอาบัก เอาอ้อยนี่ล่ะไปคั้น พอได้ขายจ้ะบาดนี้ สิมีรายได้จากขายน้ำอ้อยนำ อ้าว คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง